สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 36 แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม คูโบต้า L3608DT จดทะเบียนปี 56 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม คันนี้ราคาเบาๆครับ รถใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ตัดตามสภาพนี้ไป ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวนะครับผม รถเครื่องไม่ไอนะครับผมน้ำไม่ดัน ใช้งานปกติครับ ยางหน้าพอได้นะครับผม ยางหลังดอกประมาณ 60% ได้ครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆครับ คันนี้รถเคยทำเครื่องมาแล้วนะครับ ปี 56 ราคาเบาๆ อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้างผันหลังเป็นผัน5 e Pro ครับผม ตราช้างเช่นกันครับ มีตำหนิคือใบหน้านะครับ ใบแรกครับผม ไม่สวย ส่วนใบอื่นก็พอได้นะครับ เครื่องดีนะครับผม เครื่องกำลัง ไม่ตกนะครับผม ออกตัวเกียร์3เกียร์4ได้สบายเลย ราคาเบาๆ ปี 56 ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้นะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0816004753 ร้านอยู่ในอำเภอเบญจลักษ์นะครับ ห่างตัวอำเภอ1กิโล ห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโล ห่าง4แยกบ้านจาน7กิโลครับผม มาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไง โทรมาครับ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับผม สวัสดีครับ